สวัสดีครับ ออหลังเกมครับ หลังจาก เอ่อ จบไปแล้วเมื่อคืนคู่รอบชิง ไม่ใช่รอบชิงสิรอบก่อนชิงชนะเลิศนะครับ
รับรอง
บาร์เซโลนากับแอตเลติโกมาดริด บาร์ซ่าบุกไปเฉือนเอาชัยได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เฟรานตอเรสลูกเดียว แล้วก็ลูกสุดท้าย ตั้งแต่ line up แล้วจริงๆผม ผม ผมอัด ผม ผมอัดก่อนเกมไว้นิดนึง แต่ว่าไม่ ไม่ได้เอาไปใช้ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินตอนที่ลง react ไปนะครับ ตอนเห็น line up ว่าฟลิกเลือกใช้เฟรานแทนเลวันดอฟสกี้
อืม
ผมก็ยังพูดกับกล้องอยู่ว่า เอาจริงๆใจผม ผมยังอยากเห็นเลวานลงตัวจริงนะ ไม่รู้ทำไม คือมันเป็นเรื่องความเชื่อมั่นอะ คือสำหรับผมเฟรานยังไม่มี
อืม
ยังไม่มี กำลังจะมีนะ พัฒนาอยู่เรื่อยๆ แต่ตอนเนี้ยยังไม่ได้มีแบรนด์ที่ทำให้แฟนบอลเชื่อมืออะว่าลงแล้วเฟรานจะแบบว่าสามารถทำประตูได้อะไรเงี้ย
อือ
ซึ่งแบบว่าสถิติหลังๆมาแกก็ทำให้เห็นว่าแกทำประตูได้ตลอดนะ แต่มันแบบ
อืม
การสร้างแบรนด์ความน่าเชื่อถือมันใช้ มัน มันใช้มากกว่านี้ เออ มันก็เลยทำให้แบบว่าเกมมันใหญ่อะ
อืม
มันก็เลย เอ้ย ถ้าเป็น
อือ ๆ ๆ
ถ้าเป็นเรา เรา เรายังอยากเห็นเลวันดอฟสกี้มากกว่า ยังน่าเชื่อใจได้มากกว่า แต่ว่าก็โค้ชเขาเลือกเป็นเลวานนะครับ เอ้ย เป็น เป็นเฟราน แล้วก็ เออ แล้วมันก็ทำได้จริงๆ คือมัน มันก็ต้อง เราก็ต้องการแค่นั้นน่ะ ผมว่าเราต้องการแค่นั้นแหละจากเฟรานตอเรส
อือๆ
คือลงมาขอประตูเดียว
อืม
ขอแบบ ขอแบบจังหวะที่ควรได้แล้วมันได้อะ แล้ว แล้วก็พอละ อะไรอย่างเงี้ย เออ
หรือ หรือว่าในมุมกลับกัน เขา เขามองขาดว่า เขามองขาดว่าไอ้ ถ้าเอาเลวานลงเนี่ย ตัวประกบมันติดเลวานแบบเป็นปลิงเลยนะ ปลิงดูดเลือดเลย ไปไหนไปด้วย เออ ไปพื้นที่ใครคนนั้นตามอะไรก็เลยแบบว่า เอาลองส่งเฟอร์รันไปดิ แบบ ไม่ตัวประกบไม่ต้อง
ใช่ผมผม
ไม่ต้องซีเรียสมาก ไปโฟกัสตรงอื่น ไป ไปบีบพื้นที่ตรงอื่น ไปบีบยามาลมากขึ้น ไปบีบราฟินญามากขึ้น อะไรเงี้ย อิสระเฟอร์รันก็จะเยอะขึ้น
ผมเห็น อืม ผมเห็นด้วย เพราะว่าผมก็พูดใน React นะว่า เออ มันดู พอดูเกมครึ่งแรกไปสักแบบ แบบก่อนที่เฟรานมันจะยิงได้อีกนะ
อืม
เริ่ม เริ่มแบบเห็น make sense เลยว่า เออ เลือกเฟรานสำหรับเกมนี้แม่ง เอ่อ ถูกต้องแล้วจริงๆ เพราะว่าหลาย หลายโอกาสที่ เอ่อ ปีก create ให้กับเฟราน หรือว่ากองกลาง create ให้กับเฟรานเนี่ย ถ้าเป็นเลวันดอฟสกี้ผมว่าจังหวะนั้นมันจะไม่เกิดอ่ะ เพราะว่ามันทะลุไปไม่ได้อ่ะ
อืม
เออ มันอาจจะแบบได้อย่างมากก็ต้องแบบพักแล้วก็แตะคืนอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออๆ
หรือไม่ก็แบบเสียโดน
เออ ๆ ๆ
โดน โดนเขาทำฟาวล์อีก
เออ
ผมก็คิดว่า เออ การเลือกเฟรานตอเรสก็ ก็เป็น choice ที่ถูกต้องแล้ว สม สมแล้วที่เป็น
อืม
ที่ ที่ ที่เป็นโค้ชที่ฟอร์มแบบเก่งกาจสุดๆ แต่จริงๆเนี่ยเฟรานอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าเกมทุกครั้งใน ในฤดูกาลนี้ที่เตะกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ย เฟรานลงตัวจริงน่าจะตลอด
อืม
อืม ไม่ ไม่ ไม่รู้ตลอดหรือเปล่า นัด นัดแรกที่แพ้ไม่จำไม่ได้ เออ แต่ว่านัด
อืมอืม
นัด นัด เอ่อ นัด สี่ สี่สอง เนี่ย เฟรานก็ลงตัวจริง
เออแต่พอเปิดเกมมาไม่รู้อ่ะไอแอดไม่แอดแอดมันดูไม่มั่นใจอ่ะสำหรับผมนะแอดมันดูไม่มั่นใจมันดูไม่ได้เร่งเครื่องเต็มที่นะหมายถึงแล้วก็เน้นรับแบบว่าโอ้โหตรงนั้นอ่ะกองกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษอ่ะเยอะมากแบบบาร์ซ่าก็อึดอัดนะแล้วอย่างเกมแรกที่เราทำคลิปไปแค่ที่บาร์ซ่าเจอคิโรนาแบบคิโรนาไม่ได้ตัดฟาวเท่ากับแอดอะแอดตัดฟาวหนักกว่าเยอะหมายถึงว่าบ่อยกว่าเออทำให้เกมบาร์ซ่าอึดอัดนะครึ่งแรกอะหมายถึงเอออึดอัดขึ้นได้ยากแล้วมันเหมือนยืนหลังห้าเลยนะมามาตอนแรกอะเปิดเกมมาก่อนโดนนำอะเหมือนยืนหลังห้าเลยแบบหลังห้าเลย
อืม อืม ผม ผมรู้สึกงี้ ผมรู้สึกว่า ใช่เกมมันแบบว่าไม่ได้ไหลลื่นสำหรับบาร์ซ่า แต่ผมคิดว่าเมื่อคืนน่ะเราทำได้ดีกว่าที่คิดในแง่ผมไม่ได้รู้สึกอึดอัดมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเข้ามาในเกมนี้เตะกับแอตมาดริดในบ้านเนี่ย
อืม
ผม ผมคาดหวังที่เกมมันจะอึดอัดอยู่แล้ว ผมคาดหวังแย่
<chuckles>
ผม ผมคาดหวังแย่กว่านี้ด้วย คาดหวังว่า
อืม
เอ่อ แอดเขาจะทำประตูได้อะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่า
เออเออ
เออ เค ความเป็นจริงมันไม่ใช่ ผมก็เลยแบบ มัน มันไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้น คือเหมือน เหมือนที่ผมพูด ผม ผมคาดหวังให้เลวานดอฟสกี้ลงตัวจริง ซึ่งถ้าหากว่าเลวานดอฟสกี้ลงตัวจริงเนี่ย
อืม
ผมนึกไว้ในหัวแล้วว่ายังไงเลวานลงตัวจริงอ่ะ ไอ้จังหวะแทงทะลุช่องมันจะไม่มี มันจะอึดอัดกว่านี้อีก แต่มันจะได้ลูกแปลกๆอ่ะ
อืมอืมอืม
มันจะได้ลูกแบบว่า ลูกแบบเวลาเข้าข้อแล้วมันแบบ มัน มัน มันคาดหวังได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
แต่โอเค พอ พอมีเฟราน มัน มันได้มีบอลทะลุช่อง โอเค มัน มันไปแบบคุกคิกคุกคิกแบบตะกูตะกักไปบ้าง แต่มันยังพอมีจัง จังหวะที่กองกลางเขาแบบได้แทง เอ่อ แล้วก็ลามีนยามาลเมื่อคืนต้องชมเลยว่า
อืม โอ้ยเหี้ยโหดชิบหายตัวเหี้ยอะไรวะ
คือมัน มัน มันเล่นแบบ
<chuckles>
มันเล่นแบบเสรีมากเลยอ่ะ มันเล่นแบบ
ไอ้เหี้ย
มันเล่นแบบทำไมมันไม่ดู มันดูไม่ได้มีความกดดันเลยอ่ะ มันยังแบบ มันยังเล่น ดู ดูจังหวะที่มันแบบว่าเอาเท้าช้อนยกให้กุนเด้อะไรอย่างเงี้ยน่ะ คือแบบโหนี่มันแบบรอบตัดเชือกเข้าชิงบอลถ้วยนะเว้ย
อืมอืม เออเขาผ่านนัดชิงยูโรแล้วกับอะไรกับถ้วยแค่นี้เขาผ่านนัดชิงยูโรไงเออ
นั่นแหละผมก็ นั่นแหละมันก็ เออ แต่มันเล่นได้แบบเสรีมาก มันแบบ คือจินตนาการ
อืม
ความเร็ว skill แบบยังกล้าปล่อยอะไรเงี้ย คือแบบโอเคเราหันไปดูเปดี้กับเด- เดยอง เรา เราคาดหวังให้สองคนนั้นมันอยู่ในมาตรฐานนี้อยู่แล้วไง
อืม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 
แต่แต่ลา
แต่แต่เมื่อคืนอ่า
ลามีนอ่ะ มันโอ้โห มันนิ่งมาก
โอ้ยามยาเมาเมื่อคืนแบบหนึ่งคนก็แล้วสองคนก็แล้วบางช็อตอะสี่คนเอาเอาเอาไม่อยู่นะเว้ยสี่ก็
ใช่ อืม
ไอ้ไม่รู้ว่ากินข้าวหน้าปลาไหลก่อนลงเตะหรือเปล่าแบบว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไหลปื๊ดไหลปื๊ดแบบโอ้โหมันคล่องจังวะไอ้ไปแบบตุ๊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 บยอมยอมแต่พอพอมาดึงตัวประกบแอดขนาดนั้นได้อะโอ้โหแอดเสีย position ชิบหายเลยนะตั้งโซนก็ลำบากลามินแม่งเผาเผาเผาเละเลย
<chuckles> อืม นั่นแหละ นั่นแหละ อืม ใช่ ถ้าใครไปดูนัด นัดที่เตะในลีกาที่บาร์ซ่าเบียดไอ้พลิกนรกกลับมา สี่สอง เนี่ย จะเห็นว่าลามีนปะทะกับเรนิโลตลอด
อืม
แล้วนัดนั้นน่ะ
อืม
นัดนั้นน่ะเรนิโลเล่นดีนะ ไม่รู้ว่า
อืม
ใคร ใครฟอร์มดีใครฟอร์มแย่นะ แต่ผมว่าสนุกทั้งสนุกไอ้แมตช์ระหว่างไอ้สองคนเนี้ย แต่มาดูนัดเนี้ยแบบว่าเราไม่ได้เห็นว่าลามีนจะแบบว่า
อืม
struggle กับการพยายามจะต้องฝ่าฟันแบ็คด้านนั้นของแอดเลยอ่ะ
<chuckles>
แบบมันไปได้แบบตลอดตลอดเลยอ่ะ
ไปแบบไม่สน โอ้โฮ แบบ เอ๊ะ ซ้ายผ่านตลอดของจริงเลย นี่หมายกฎหมายไทยนี่ไม่ผิดเลยเออ
เออ แล้วแล้ว แล้วแบบจังหวะตัดเข้าในอะไรเงี้ย ได้สองไปครั้งสองครั้งใช่ไหม
อืม
จังหวะ โอ้ แล้วจังหวะพาสมันก็ดี คือ อ่ะ โอเค คราวนี้พูดถึง ไหนๆก็พูดถึงยามาลแล้ว พูดถึงลูกที่เฟรานยิงได้ประตูใช่ไหม ประตูเดียวของเกมนี้
อือๆ
โอ้โห มัน มันไม่ได้ยากนะ คือแบบว่า แต่แบบ คือมันดูง่ายอ่ะ
อืม
แต่มันทำยากอ่ะ ไอ้จ่ายจังหวะพาสลูกนั้นน่ะ
อา เฮ้ย คือ เออ มัน มัน มันแทงเข้าไปใช่ไหม แล้วเฟอร์รัน ส สอดเข้ามา
ใช่
เออ พอดี แล้วก็ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปใช่ไหม เอ๊ะ ผมดู
วิชั่นมันอะ แบบวิสัยทัศน์ในการเห็น เห็นพาสมันอะ มันเห็นเร็วมาก
เออ
แล้วมันแบบ โอ้โห น้ำหนักมันเป๊ะ
มา
โอ้โหมันแบบเด็กเปรตจริงอะ
คือผมเห็น ไอ้ <chuckles> เออ ไอ้ จิมิเนซอะมันเห็นนะ เฟอร์รันแล้วนะ มันวิ่งตามเฟอร์รันนะ แต่มัน
อืม
มันเหมือนไม่สุดอะ มันเหมือนกังวลอะไรไม่รู้ มันพะวงอะไรมัน ส ปุ๊บหนึ่งอะ มันพยายามมันมองนะ
อืม
มัน แต่มันวิ่งตามช้า ไปจังหวะหนึ่งอะ มันตามจังหวะของเฟอร์รันไม่ทันอะ หรือมัน มันมัน
อืม
แต่ความรู้สึกผม ผมมองมันเหมือนมันกั๊กตัวเองแบบว่ามันกังวลกับแนว แนวรุกตัวอื่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ มันเป็นจังหวะบอลแล้วบอลมันมาตกจังหวะกั๊กกองหลังประตู ไอ้เฟอร์รันก็สวนไปพอดีอะไรเงี้ย
อืม
อืม จิมิเนสก็ผมสำหรับผมลูกนั้นเหม่อแบบ เอ๊ะ เหม่อไปหน่อยอะไรเงี้ย เหม่อไปนิดนึง ตามเฟอร์รันไม่ทันอะไรเงี้ย
อืม
แต่เฟอร์รันก็สอดดีจริง
อืม
เฟอร์รันสอดดีจริง ผมก็อุตส่าห์เชียร์แบบ
อืม
เอ้ย บาร์ซ่าจะมาตามนัดไหมวะ อยากล้างแค้นว่ะ อยากล้างแค้นว่ะ
<chuckles>
อยาก เออ
โรคจิตไอ้เหี้ย เขาเชียร์แอตมาดริดกันทั้งโลก แฟนมาดริด
<chuckles> เอ้า ปีนี้แบบว่า เออ เอา แบบผมอยากแบบว่า เอาให้ให้
มันนอน มันมัน มัน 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 มันค้าง มันค้างคาใจใช่ไหม ถ้ามันจบฤดูกาลไปแล้วแบบไม่ชนะเลย
เออ
มัน <chuckles>
ใช่แบบว่าเดี๋ยว
คาใจ
เอ้ย มันต้องมีสักถ้วยวะ แบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวในลีกเจอกันอีกใช่ไหม โปรแกรมนัดที่ สามสิบห้า ไปเยือนที่
ใช่
ไปเยือนที่บาร์เซโลนา
ในลีก
เออ
อืม
แล้วผมก็ภาวนานะ เอลกลาซิโก้ ครั้งแรกใน ยู ซี แอล เนี่ย ไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ย
<chuckles>
อยากให้เกิดขึ้นมาก แต่แบบว่าไม่รู้จะเกิดขึ้นไหม อยากแบบ
แต่
แพ้ทุกถ้วยกูขอถ้วยนี้ แพ้ทุกถ้วยกูขอ ยู ซี แอล ก็ได้ อะไรเงี้ย
แฟนมาดริดไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรหลอนแบบว่าเวลาแบบเจอความเครียดแล้วต้องเอา ยู ซี แอล ต้องกูต้องกลับไปพูดเรื่อง ยู ซี แอล
มันคือมันคือความภาคภูมิใจยิ่ง
แบบว่า safe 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 zone comfort zone เฮ้ยแบบอะไรก็แล้วแต่กูแบบต้องมี
ใหญ่
ยู ซี แอล ไว้ก่อน
เฮ้ย ดู comfort zone ของแฟนมาดริดนะ
ติดติด
comfort zone ของ ของเด็กมาดริดก็คือ ยู ซี แอล นะ ทีมที่ทุกทีมถวิลหานะเว้ย ถ้วยที่ทุกทีมถวิลหานะเว้ย
โอ้ เอา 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 เอาให้มันได้แล้วกันเก่งจริง ปี ปีเนี้ย ไป ไปสู้อาร์เซนอลให้ได้ก่อน โอ้ แต่เอาจริงๆ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยพูดเกมเรื่องอาร์เซนอล
<chuckles>
กลับมาที่
อา
เอ่อ Copadelrey เมื่อคืน เอ่อ ดอกของเฟอร์ราน เฟอร์รานยิงดี
อืม
จะ จะ จะเห็นนะครับว่าถ้าใครดูบาร์ซ่าบ่อยๆ ในหลังๆมาที่เฟอร์รานยิงได้เยอะๆเนี่ย ลูกที่เฟอร์รานแกมักจะยิงได้เนี่ย มันคือลูกแบบนี้แหละ ลูกแบบสอดเข้าไปแล้วแบบแท็บนิดนึงให้มันพอเปลี่ยนทางในประตู
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นลูกแบบว่าลูกแบบได้แต่ง
อืม
ได้แต่งแล้วแบบได้ปั่นเข้าไปเนี่ยมันยากนะที่แกจะแบบว่าจะ จะทำประตูแบบนั้นได้ แบบนั้นน่ะเราหวังกับเลวานได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าลูกสอด ลูกสอดไม่ว่าจะสอด สอดไปแล้วแบบทำประตูด้วยเท้าหรือว่าทำประตูด้วยศีรษะเนี่ย เฟรานทำได้บ่อย
อืม
ก็เป็น เป็นแบบ เป็น เริ่ม เริ่มเห็นสไตล์แล้ว ผมคิดว่า เออ ดี ในอนาคตเนี่ย เออ เมื่อเลวานดอฟสกี้ไม่สามารถแบบ แบบร่างกายไม่สามารถเล่นตัวจริงได้แล้วเนี่ย ผมมาคิดว่าเฟรานก็ยังเป็นตัวสำรองที่ดีสำหรับกองหน้าคนอื่นในอนาคต
อืม <chuckles> คือมันก็ เออ เอาจริงๆมันก็ช่วยเพิ่มมิตินะ มันเป็นมิติที่แตกต่างกับเลวันเนาะ หมายถึงว่าโค้ชต้องการความแตกต่างแบบว่า
ใช่ใช่มันคนละเรื่องเลยอะ
ถ้าเกมมันตื้อ ไม่ ไม่รู้ว่าจะส่งไปได้ผลไหม หมายถึงว่าสมมติ สมมติไปเจอทีมนึง อินเตอร์ สมมติเจออินเตอร์ หรือเจออะไรที่อุดชิบหายอะไรเงี้ย เกมรับเขี้ยวๆ แล้วใช้วิธีการรุกแบบเดิมแล้วมันไม่ได้ผลน่ะ ก็เป็น choice เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า
ใช่ เดี๋ยวรอดูเนี่ย
อืม
รอดูดอร์ทมุนด์ก็ได้ ดอร์ทมุนด์ก็มีกองหลังคล้ายๆกัน
อืม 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 แต่ดอร์ทมุนด์
รอดูว่าฟิก
ไม่เท่าไหร่หรอก
แต่ดอร์ทมุนด์
มาดริดยิงไปห้านะเว้ย
เออมาดริดก็โดนยิงมา
บาร์ซ่ายิงมาดริดฮะ
มาดริดก็โดนยิงไปสองเหมือนกันนะ
<chuckles> <chuckles> หลังมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก มีอะไรนะชาลอตเตอร์เบกใช่ไหมเออ
อ่ะโอเค พูดถึงครึ่งหลังนะพี่ยู ครึ่งหลังเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ครึ่งหลังเหมือนโหเปิดมาแอดก็แก้เกมยับเลยเนาะ เปลี่ยนทั้งโซลอสเปลี่ยนอะไรมาเพื่อเอาแนวรุกเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็เปลี่ยนใช้วิธีการขึ้นเกมเนี่ยเป็นหลังสามตัว เหลือแค่สามตัวแล้ว ไอ้ ไอ้แบ็คสองข้างขึ้นไปเหมือนเป็นกลางข้างละ เป็นวิงกะแบบเต็มที่เลยเพื่อแต่แอดมันทำอะไรไม่ได้ครับ หมายถึงว่าทีมบาร์ซ่าต้องชมบาร์เซโลนาด้วยนะ ต้องชมบาร์เซโลนา บาร์เซโลนา pressing pressing สูง pressing สูง แนว แนวรับดันสูงด้วยใช่ไหม มันทำให้พอเรา พอแอดตัดเกมได้แล้วอะ พอ พอตัด พอเอาบอลมา มาครอบครองของฝ่ายแอดอะ แอดก็ต้องพยายามโยนยาวไปพื้นที่ว่าง เพื่อให้เพื่อนเล่นอะไรเงี้ย แล้วบาร์ซ่าก็เก่ง บาร์ซ่าตั้งแต่ pre-season ตั้งแต่ฮันซี่ฟลิกมาใช่ไหม เขาก็ซ้อมวิธีการเนี้ย แล้วเขาก็เลย check line โหดมาก ดูไอโซลอติล้ำไปเหลือแค่ข้อ เหลือแค่ตะตุ่มขวาข้างเดียวมั้ง ที่ ที่ ที่อยู่ในไลน์ใช่ไหม แบบว่า check line โหดมาก ผมจำได้ ผมดูหลายนัดแล้วบาร์ซ่า check line โหดมาก แต่มันก็ใช่ว่าจะไม่ ไม่ error เนาะ มันก็จะมีบางเกมที่แบบว่ามัน error ในการ check line แต่มันน้อยมาก หมายถึงพอมันเป็นวิธีการที่บาร์ซ่ามันซ้อมตั้งแต่ pre-season แล้วก็ใช้ ไม่รู้เจอใครอ่ะเจอชลบุรี เอฟ ซี ก็เล่นวิธีการเนี้ยผมว่าเจอเมืองทองเจอมาดริดเจออะไรก็ใช้วิธีการเนี้ยเจอทีมเล็กทีมใหญ่ก็จะใช้วิธีการเนี้ย
อืม อืม
ในการเข้าทำอะไรเงี้ยแล้วมันทำมันบีบให้แอดเล่นได้แค่นั้นอะแก้ pressing เสร็จก็ต้องให้ให้พื้นที่ว่างเพราะหมายถึงว่าเพราะบาซ่ามันวิ่งหาเลยใช่ไหมมันวิ่งวิ่งวิ่ง
อืม
ไอตัวอื่นก็จะแบบว่าต้องวิ่งหาพื้นที่ว่างมันก็จะมีพื้นที่ space มากว่างมากขึ้นแต่แต่ตัวพอพอคนที่ถูกวิ่งใส่ตอนในก่อนจะออกบอลอ่ะมันมันต้องเก่งมากๆอ่ะถ้าจะเจอกับบาซ่าแบบว่าไว้ว่าทักษะในการเอาตัวหลบเอาตัวรอดแล้วก็การออกบอลยาวเนี่ยแอดก็ออกบอลยาวพลาดหลายทีนะถ้าเท่าที่ผมสังเกตนะไว้พลาดหลายทีมากๆเพราะนักเตะบาซ่านี่บีบบีบพื้นที่ดีมาก
อืม อืม
อันเนี้ยเออ
ครึ่งหลังสำหรับผมแต่มันมันมันคือด้านตรงข้ามกับครึ่งแรกในแง่ที่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นการเป็นบททดสอบเกมรุกของบาร์ซ่าและเป็นบททดสอบเกมรับของแอตเลติโกมาดริดแต่ครึ่งหลังเนี่ยคือสลับกันเลยเป็นบททดสอบเกมรุกของแอตเลติโกมาดริดและทดสอบเกมรับของบาร์ซ่าซึ่งทั้งสองครึ่งบาร์ซ่าก็สอบผ่านอยู่ทีมเดียวนะครับคือผมชมแฮนซี่ฟลิกเลยว่าไม่เคอะเขินที่จะเล่นเกมรับ
อืม อืม อืมอืมอืม
อืมคือแบบว่าไม่แบบไม่แบบไม่แบบอีดออดไม่แบบเฮ้ยแม่งแบบอีหลักอีเหลือกูจะแบบแม่งนำนำแม่งก็นำลูกเดียวเอายังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือพอคือเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยซิเมโอเน่แกแบบโละแก๊งที่ได้ใบเหลืองออกเกือบหมดนะครับยกเว้นเดพอเพราะว่าเดพอยังอยู่ไหมครึ่งหลังเดพอยังอยู่
อืม อยู่ใช่อยู่
อืมแกต้องเปลี่ยนเกมเร็วอ่ะนาทีแบบหกแบบนาทีห้าสิบกว่าอะไรเงี้ยแกเปลี่ยนแบบไปสี่คนแล้วอะไรเงี้ยแกเปลี่ยนแล้วเราจะเห็นเลยว่าสิบนาทีสิบห้านาทีเข้าครึ่งหลังมาแอตมาดริดโหมแบบโยนเข้าโยนเข้าโซลอสลงมาก็แบบได้ยิงไป
อืม
สองสาม
เออ
ครั้งใช่ไหมครับหน้าต่างหน้าต่างบ้างโดนจับล้ำบ้างเออติดบล็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เห็นว่าแล้วบาร์ซ่าช่วงสิบห้านาทีเกือบจะยี่สิบนาทีเข้าครึ่งหลังด้วยซ้ำเกมลุกบาร์ซ่าช็อตไปเลยแต่ในขณะที่เกมลุกช็อตเนี่ยแดนกลางยังแบบไล่
อ่า อืม
press กันดีเกมลุกก็ไล่ press ดีนะครับแดนสามคนบนก็ไล่
อืม
press ดีแต่ว่ากองหลังก็ทำงานได้แบบดีมากนะครับแฮนซี่ฟลิกตัดสินใจเปลี่ยนโรนัลด์อาราโคลงมาใช่ไหมเอาเฟอร์มินโลเปสออกใช่ไหมครับแล้วก็เอาอิลิกาเซียลงมาแล้วก็เอาคูบาซี่ออกคูบาซี่เนี่ยผมเข้าใจว่าฟลิกน่าจะเห็นว่าควรจะเอาตัวที่แบบฟิตกว่าคูบาซี่ลงมา
อืมอืมอืม
เออเพราะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมันจังหวะชุลมุนแล้วแล้วคูบาซี่เนี่ยแกเป็นแกแกเป็นคนที่แบบว่าคือแกก็แบบประสบการณ์ก็ยังน้อยอะเนาะถึงจะเล่นได้แบบดีมากๆแล้วก็คือเกมใหญ่เนี่ยเจอแบบเจอกองหน้าแบบพวกเนี้ยแบบพวกโซลอสแบบพวกอะไรพวกเนี้ยพวกพวกแบบว่าเทคนิคเยอะๆเนี่ยแม่งคูบาซี่แม่งจะทำเสียจุดโทษได้เว้ย
อืมอืม อืม อืมเออเออเออ เทคนิค
<laughs> เพราะแกแบบแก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 มีเคสแบบนี้บ่อยก็เลยแบบว่าต้องเอาตัวแบบตัวเก่ากว่าหน่อยดูเอาเอาแบบแล้วโซลอสมันแบบมันตัวเท่าควายอ่ะมันต้องเอาควายที่ใหญ่
เออเออเออ อืม <chuckles>
เอาควายที่ใหญ่พอกันมามาสู้อ่ะ
มามาชนหน่อยมาชนหน่อยมาดันกันหน่อยเออแต่อาราอาราโคก็ทำได้ดีนะแบบว่าลูกสกัดกลางอากาศชิงจังหวะโซลอตได้เยอะเหมือนกันนะเออแต่
อืม
การบีบพื้นที่ของบาร์ซ่าแหละ มันทำให้พอแอตมันออกบอลยาก มันพอมาออกบอลออกจากตีนไปอ่ะ มัน มันไม่ ไม่ได้เต็มที่คนออกอยากได้เป็นอ่ะ
อืม
อยากให้เป็นอ่ะ เออ มันก็ออกมาในพื้นที่ที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออก็แอบกังวลนะ ว่ามาดริดเจอแผนบาร์ซ่าแบบนี้สองรอบแล้วแบบแพ้ยับยุยี่แล้ว ไม่รู้ ผมไม่อยากให้ ไม่ถึงว่ามันแพ้แบบว่า เพราะมาดริดก็เปิดเกมใส่ด้วย มาดริดก็พอเจอบาร์ซ่าสองนัดอะ มาดริดปกติไม่ดันไลน์สูงขนาดนั้นเหมือนกันนะ แต่มาดริดเหมือนอยากเอาอะ คาโลมันเป็นพอเป็นเอลกาซิโก้แม่งไอ้เหี้ยศักดิ์ศรีค้ำคอลงไปรับหน่อยไม่ได้
อืม
อะไรอย่างนั้นเออ
อืม นะครับ
อืม
ก็แล้ว แล้วครึ่งหลังมัน มันก็ประมาณเนี้ยครับ จะแบบว่า แอตมาดริดไม่ได้มี มี มีจังหวะจะๆอะไรเท่าไหร่ มี มีโซลอสมีจังหวะแบบดีๆ น่าจะสองครั้งมั้ง แล้วก็ครั้งหนึ่งหน้าต่าง
อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยโดน โดน โดนจับล้ำหน้า ตอนที่โดนจับล้ำหน้าเนี่ยผมนึกว่าไม่ล้ำด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าวิว วิวของคนดูเนี่ยมันดูเหมือนอาราโคจะยืนสูงกว่านะครับ แต่ว่าโอเคเขาเช็ค
อืมอืม
เช็คแล้วอย่างรวดเร็วก็จบ
อืม
ราฟินญาได้โอกาสสองที่ผมคิดว่าควรจะเป็นประตู สองศูนย์ เลยถ้าจ่ายแต่ไม่จ่ายล็อกเข้ามายิงเองก็
อืมอ่าอ่า อ่า อ่า
อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยก็แบบว่าก็เซ็งนะแบบว่าผมก็ยังพูดไปใน รีแอค ว่าแบบเออเข้าใจว่าเพิ่งกลับมาเล่น แล้วราฟินญาแกเป็นคนที่แบบ passion แรงมากอะกับ กับการเล่นในบาร์ซ่าแบบว่าแบบถ้าจังหวะมีบอลให้จ่ายแบบมีช่องนิดเดียวที่จ่ายให้แกได้แล้ว
อืมอืม อืม
แล้วแบบสมมุติว่าพี่เป็นลามีนแล้วพี่ไม่จ่ายนะโหแกจะโวยวายแบบเหมือนจะแทบจะถอดเสื้อออกมาซัดอะแบบ
<chuckles> เออ
เอออะไรอย่างนั้นอะแล้ว แล้วพอแบบ
เออ
พอได้จังหวะก็เข้าใจแหละตัวเองแบบว่ามัน มันลองยิงได้แล้วแกก็เป็นคนยิงคมนะในจังหวะที่แบบ
อืมอืมอืม
ต้องเอาเนี่ยเออแต่แบบว่าอ่ะก็ไม่ได้ก็
อืมอืม
ก็ ก็ ก็ไม่เป็นไรจนผมแบบผมก็ไม่มั่นใจจนกระทั่งแบบไม่มั่นใจเลยดีกว่าจนกระทั่งเป่านกหวีดเพราะว่ามันนำลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้อะแบบโยนแบบแอดโยนไปสูงสูงโซลอสไม่สูงจะตายห่าแบบมันโขกตึ้งเดียวมันก็จบแล้วอ่ะมันก็ต่อเวลาแล้วอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืมอืมอืม
มันนำนำหนึ่งลูกมันก็เลยแบบว่าเล่นอยู่ในสภาพแบบแบบเนี้ยแต่ว่าเออแบบด้วยด้วยด้วยสนามเขาด้วยแบบว่าเขาแบบดับเครื่องชนแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจลามีนยามาลแม่งโดนย่ำแบบตรงตรงตาตุ่มแม่งเลือดไหลอีกมันก็แบบไม่เปรี้ยวเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฟรานโดนถอดออกตัวจะทะลุช่องมันก็ไม่มีมันมันโดยสภาพเราก็จำเป็นจะต้องปรับฟอร์มปรับรูปแบบการเล่นให้มาเป็นแบบ
เออ เออ
defensive มากขึ้นนะโดยรวมผมคิดว่าเอ่อในแง่ของการ coaching ด้วยนะในแง่ของศักยภาพนักเตะก็โอเคศักยภาพนักเตะวันนี้นักเตะบาร์ซ่าทำให้เห็นว่าศักยภาพนักเตะสูงกว่าจริงๆคนอย่าง
สูงกว่า
ฮูเลียนฮูเลียนอัลวาเรสก็ที่ที่แบบเคยเจอกันก่อนหน้านี้ก็แบบเปรี้ยวใส่บาร์ซ่านัดนี้ก็เปรี้ยวไม่ออกซิมิโอเน่
อืม อืม
ก็เปรี้ยวไม่ออก
อืมอืม
กริสกริสมันก็เกือบจะไม่ได้จ่ายบอลสวยๆเลยเดอพอเนี่ยปกติเก๋าๆในเกมแดนกลางแม่งโดนกลางบาร์ซ่าบีบกลับหายไปหมดเลย
อืม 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 แต่คนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าต่ำกว่ามาตรฐานหน่อยนึงก็คือเดยองนะวันนี้เดยองไม่ได้โชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกเข้าบอลก็เหมือนพูดพูดไปหน่อยไม่รู้นะผม
อืม
แบบว่าพูดพูดไปหน่อยรู้สึกว่าไม่เหมือนเจอตอนเกมก่อนหน้าที่เจอคีโรน่านะหมายถึงเออแต่เปดีนี่แฟนบาร์ซ่าเขาให้เป็น best midfield in the world ป่ะเนี่ยหมายถึงว่าเล่น ดีมาก
Best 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 midfield of all time
เออ <laughs> of all time เลยเหรอเก่งกว่าชาวีเหรอเก่งกว่าอิเนต้า
ยิ่งเล่นยิ่งไม่มีที่ติเมื่อวานผมพูดคำนี้เลยใน reaction ว่ายิ่งเล่นยิ่งไม่มีที่ติ
คือผมผมผมเห็นรู้สึกว่าถ้าสำหรับผมนะถ้าเปดีพัฒนาอันนี้อีกนิดเดียวเนี่ยโหโหดเลยคือเลือกบอลยาวอ่ะบอลยาวน้ำหนักมันยังไม่เสถียรอ่ะแต่ตรงอื่นการคุมจังหวะคือคือมันไม่ใช่มันออกบอลยาวไม่ดีนะแต่มันแค่น้ำหนักมันยังไม่เสถียรอ่ะถ้าแก้ตรงนี้ได้นะโหเฮียนี่เนี่ยเออนี่ตลอดกาลละกองกลางที่ดีที่สุดตลอดกาลได้เลยชอบชอบ
อืม อ่าคือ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 ถ้าเปดี้ได้ฟรีคิกได้ได้ได้แบบบอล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 สูงยาวเนี่ยมันก็จะแบบโอ้มันก็จะทำได้ทุกอย่างเกินไปแล้วอะ
ใช่เออ
คือตอนตอนตอนเนี้ยดูเปดี้นึกถึงอิเนสตาแบบว่าการแบบว่า press แล้วแบบไล่ไม่จนเปดี้มันไม่เสียบอลอะคือถ้าเปดี้เสียบอลคืออีกฝ่ายทำฟาวล์
อืม อืมอืม อืมแล้วเปดี้
เออ
เวลาแกล้งอะไรแย่งบอลก็เนียนเวลาดึงจังหวะก็เนียน
เออเป็นคนแบบไม่ตัวเล็กๆไม่ได้วิ่งเร็วนะแต่แบบว่าแย่งบอลคนอื่นดี
ดึงแย่งโอ้โห เออ เนียนจังหวะเนียนโอ้โหชอบชอบว่าจะซื้อมาเล่นเนี่ยวัดทองคุ้งอะไรเนี่ยยูไนเต็ดอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เดยองอ่ะผมผมมองว่าเอ่อครึ่งแรกผมคิดว่าแกตอนตอนจังหวะที่แกแบบไปไล่แย่งบอลอะไรก็ก็ก็ดีนะคือผมไม่ได้โฟกัสเดเดยองมากคือเดยองเป็นอย่างนี้เดยองเหมือนบุสเกตใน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 แง่ของมันไม่ใช่เรื่องการวิธีการเล่นนะแต่มันในแง่ของแบบว่าเวลาเราแบบเมื่อเมื่อก่อนบาร์ซ่าเล่นอ่ะเราเราจะลืมไปเลยว่าบุสเกตอยู่ในสนามอ่ะแต่แบบว่ามันบุสเกตมันเป็นกลไกสำคัญมากอ่ะแต่มันมันเหมือนว่าเราชินเราชินกับการเห็นกลไกเนี้ยไปแล้วอ่ะจนแบบว่าเราก็ไม่ได้มองใช่ไหมเราก็จะไปมองตัวลีลาดีๆอย่างอิเนสตาอย่างเนย์มาร์อย่างเมสซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบุสเกตมันเป็นน่าจะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่สุดของทีมอ่ะแต่มันเป็นเหมือนมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นเสาอ่ะแล้วเราจะไปมองเฟอร์นิเจอร์แทนอะไรอย่างเงี้ยเดเดยองก็คล้ายๆกันในแง่ที่แบบว่าผมคาดหวังให้ให้เดยองเก็บบอลได้จ่ายบอลคืนหลังได้ถ่ายได้แบบว่าชะลอความเร่งความเร็วอะไรได้โดยแบบไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มองแบบอะไรมากคือเราเราคือเดยองมันเป็นเดยองมันไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์
อืม อืม อืมอืมอืม เออ อืมอืม อืม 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 อืม
แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่รถรถหรูรถสวยด้วยมันเป็นเหมือนโตโยต้าที่แบบกูขับไปทำงานทุกวันขอให้มึงไม่ดับกลางทางก็พออะนึกออกไหม
อืม โอ้โหคนก็เปรียบเปรยเดยอนต่ำไป นี่เฟรงกี้เดยองแล้วนะ
ไม่ใช่คือแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าอันนี้คือเปรียบเปรียบเปรียบเทียบดีนะในแง่ที่แบบว่าคือเราต้องพึ่งพาเขาทุกวันน่ะ
อืม
เออเขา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 รับบทบาทแบบบทบาทสามัญมากอะแต่แบบว่ามันมันเป็นบทบาทที่ผิดพลาดไม่ได้อะนึกออกไหม
ผม อืม เออ ผม ผมถ้าผมเปรียบเปรยเนี่ย
เออ
เดยองเสมือนเบนซ์ เอส คลาส เลยนะ ไป ไปส่งผู้บริหารไปทำงานนะ ให้ผู้บริหารทำงานได้สำเร็จเลยนะ แบบให้สะดวกสบาย อะไรแบบนั้นเลยนะ ถ้าผมเปรียบเทียบเดยอง
คือสำหรับผมแบบเดเด
เออ
เดเดเดยองมันเป็นแบบมัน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 คือเรื่องพื้นฐานนะมันคือแบบคนที่คุณไว้ใจให้ทำเรื่องพื้นฐานคือสำหรับผมแบบว่าถ้าคลาสสูงๆแบบเปดี้เรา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 แบบเราคาดหวังให้เปดี้สร้างโอกาส
อืม
เออเราสร้างแบบสร้างโอกาสจังหวะที่ฝ่ายนู้นมีโอกาสเราสร้างให้เปดี้แม่งไปแย่งโอกาสออกมาได้
อือๆ ๆ ๆๆ
คือคือมันเป็นตัวครีเอทีฟอ่ะเออแต่เดยองอ่ะมันเป็นเหมือนพ่อบ้านนะ
อืม
<laughs> มันต้องแบบว่าเฮ้ยแดนนี้แดนนี้ต้องสะอาดนะเว้ยแดนนี้ต้องสะอาดไอ้สี่ตัวหลังที่มึงเล่นด้วยเนี่ยเขาจะต้องแบบว่าไม่กดดันในการแบบว่าจ่ายบอลนู่นนี่นั่นเดบอลเดยองจะเป็นคนแบบส่งบอลคืนเชสนี่อะไรอย่างเงี้ยเออต้องเป็นคนเป็นเป็นเป็นตัวแบบเป็นโชคอ่ะที่รับแรงกดดันตรงนั้นอ่ะผมก็เลยมองแบบเดยองตรงนี้มากกว่าเวลาเดยองก็เลยเป็นคนที่แบบสำหรับผมแบบว่าไม่ต้องเด่นไม่ต้องดังอ่ะขอแค่แบบ
เออ อืม อืม อือๆ ๆ อืม อืม
ซึ่งดีนะเดี๋ยวเด่นดังเกินไปเดี๋ยวคนอื่นอยากได้
โอ้ ใครจะไปอยากได้ แบบค่าเหนื่อยบาร์ซ่าจ่ายขนาดนั้น หูตาแตกแพงสุดในยุโรป
อืม
เออ
โอเคนั่นแหละก็ประมาณนั้นเกมเมื่อคืนคราวนี้เออเราจะไปชิงวันที่ยี่สิบหกนี่มันวันอะไร
ยี่สิบหกเม อืม วันเสาร์ วันเสาร์ ยี่สิบหก เมษา
เฮ้ยวันเสาร์ดีว่ะ เอาครับก็ประมาณนี้ของปากของคอนี่ไม่ว่าว่าว่าจะแบบไม่ได้พูดเยอะแม่งก็แบบว่าสี่สิบสองนาทีจนได้แต่ไม่
อืม <chuckles>
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปแบบว่าลีนลีนเอาหน่อยก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีเอ่อผมไม่แน่ใจว่าสุดสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้ผมไปต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้ถ่ายลาลิก้าลาลิก้าเป็นยังไงบ้างวะล่ะแม่งเตะทีจัดอ่ะ
เออโอเค เออ ลาลิก้า บาร์ซ่าเตะกับอะไร เบติสป่ะ หรือเตะอะไรวะ
เออบาร์ซ่าเตะเบติส
มาดริดอะเจอ มาดริดเจอบาเลน บาเลนเซีย สามทุ่มสิบห้า เร็วมาก
อืม โอเคก็เอ่อคิดว่าอาจจะมาดริดเตะวันไหนพี่
วันที่ห้าครับ วันเสาร์
โอเค
สามทุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะ
วันเสาร์สามทุ่ม
อาจอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจอาจอาจอาจจะข้ามอาจจะข้ามลาลิก้าวีคนี้แล้วก็เดี๋ยวไปรออีกทีก็คือแชมเปี้ยนลีก
อืม
อืมแชมเปี้ยนลีกนี่ยังไงเดี๋ยวก็ได้แบบว่าได้คุยกันยาวๆแน่นอนเพราะว่าเป็นเกมใหญ่ใช่ไหมมันมันคือสัปดาห์หลังมันคือสัปดาห์หน้าใช่ไหมแชมเปี้ยนลีกอ่ะ
ใช่ๆๆ ใช่ เออ ใช่ กลางสัปดาห์หน้า
อืมก็
เออ
ทั้งทั้งคู่แล้วระหว่าง
มาเตะมาเตะพร้อมกันเปล่าวะ บาร์ซ่ากับมาดริด
เออมันมันเตะพร้อมกันไหมวะ
แล้วเดี๋ยวดูให้
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
ในคนละวันเนาะ มา มาดริดเตะก่อน
เออ มาดริดเตะก่อนใช่ใช่
มาดริดเตะก่อน บาร์ซ่าเตะหลัง คนละวัน
ก็ ลาลิก้าเดี๋ยวยังยังยังไม่ชัวร์แต่ว่าเอ่อแชมเปี้ยนลีกนี่แน่ๆนะครับแชมเปี้ยนลีกนี่แน่ๆแล้วก็เอ่อที่แน่ๆกว่านั้นก็คือวันที่ยี่สิบหกอันนี้แน่ๆ
อืม ยี่สิบหกเมษายนนี้แน่ๆ เออ บอกแล้วจบ อันนี้เสร็จ ไม่รู้รอบรองเตะหลังเปล่าวะ เออ รอบรองก่อนหรือเปล่า แล้วก็ไม่มั่นใจว่ะ ไม่ อันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยรอบรอง ถ้า ถ้าผ่านรอบ รอบแปดทีม ยู ซี แอล นะ เออ
อืมใช่อันนี้ก่อน
อืม
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่แวะเข้ามานะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์กด
โอเคครับ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
คน ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับครับขอบคุณครับ